สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน ก็สวัสดี วันที่ 1 เดือนมกรา หรือว่าเดือนมังกรของภาษาลาวของปี 2024 บ่วะ 2024 เนาะ เมื่อคืนนี้ผู้ใดไปฉลองปีใหม่อยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่ พอลล่าก็ฉลองปีใหม่อยู่ในบ้านนี่แหละ ไอ้ที่นับเวลาถอยหลังแล้วก็ประมาณตี 1 ก็กลับมาบ้าน กะมื้อนี้ก็ขอทักทายสบายดี FC สุขุสุขคนเด้อ และกะอยากเข้ามาอวยพร ปีใหม่ให้กับทุกคนเนาะพี่น้อง สอนยังบางทีมันก็ว่าบ่ออก ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่สนับสนุนพอลล่าตลอดมาตั้งแต่เริ่มเปิดช่องจนถึงซุมื้อ FC ตัวเต็งๆ ที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนฮอดซุมื้อนี้ก็ยังมีหลายเด้ แต่ได้ก็ขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนมาตลอดเนาะพี่น้อง แค่การเบิ่งคลิปนี้ก็คือการสนับสนุนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ายอดวิวมันก็เป็นรายได้ของเฮา ถึงสิได้บ่หลายแต่ก็ถือก็ว่าโอเค ก็ได้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ และที่สำคัญก็คืออยากขอบคุณพ่อแม่ที่เบิ่งพอลล่าจนมีทุกมื้อนี้เนาะ แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวที่แบ่งปันความสุข แบ่งปันหลายๆ อย่างให้กันและกัน และก็อยากขอบคุณหมู่คู่ทุกคนที่เบิ่งแยงกันมาตลอด ให้ความช่วยเหลือกันมาตลอดเนาะ ฮักแพงกันมาตลอดเนาะ และก็ปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวย แล้วก็ให้เจริญก้าวหน้าเนาะ ว่าหน้าที่การงานก็ให้เจริญก้าวหน้า สุขภาพกับร่างกายก็แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ปีใหม่แล้วพี่น้อง สิ่งที่บ่ดีก็ให้เบิดไปกับปีเก่า ปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเนาะ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ คนที่เฮ็ดงานก็ขอให้ได้ตำแหน่งงานก้าวหน้าเนาะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเนาะ จั่งใดก็ขอให้เจอสิ่งดีในปีใหม่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็จักสิเว้าหยัง อยู่ผู้เดียว จักถ่ายคลิป จักสิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่เรื่องเก่าๆ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็คือบ่สิบ่อยากเบิ่งดอก มันบ่ตื่นเต้น มันบ่ได้มีหมู่คู่ให้ตื่นเต้นเนาะ มื้อนี้บ่าวปีศาเพิ่นกะเมือบ้านแม่เฒ่าเพิ่น มาผูกแขนให้แม่เฒ่าเพิ่นปีใหม่ เพราะประเพณีลาวส่วนใหญ่นะ เวลาปีใหม่นะ เขาเจ้ามักแบบว่าจัดงานผูกแขน คือซี้แหละ เริ่มจากมื้อนี้ อาจจะกว่าเขาจะกินจบก็อาจจะพู้นแหละ วันที่ 5 ที่ 6 พู้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวกับมื้อนี้ไปผูกแขนเฮือนนี่ มื้อนี้ไปผูกแขนเฮือนนี่ ผูกแขนนี่ แล้วก็จัดงานเนาะ ประเพณีลาวก็สิมักจัดงานแบบนี้แหละพี่น้อง ส่วนพอลล่ากะ เมื่อคืนนี้กะไปกะกลับมาเดิกอยู่ กลับมาตี 1 กว่าๆ กะตื่นมากะเช็ดกอกแก๊กแล้วกะสินอนพักผ่อนพี่น้อง ชิวๆ ริมสระนี่แหละ อากาศก็ดี อากาศก็เย็นดีพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้อยู่บ้านอำมาลาก็จัดงานเฮ็ดจับของขวัญเด้ คิดเห็นปีก่อนเนาะ ปีที่แรกๆ ที่จับของขวัญกัน ม่วนๆ เล่นกอกเล่นเกม แต่ปีนี้บ่ได้ไป เพราะว่าบ่อยากขับรถ ปีใหม่ 2 ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุสองเทื่อ แล้วก็อีกอย่างน้องก็สิเอารถไปบ้านแม่เพิ่นพร้อมแหละ อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่กอกๆ แก๊กๆ ผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ย ก็อาจสิบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่ามัน คันถ่ายมันก็ถ่ายแต่เรื่องเก่าๆ เดิมๆ มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง มันก็สิน่ารำคาญเนาะ มันบ่ได้เปลี่ยนสถานที่ อยู่ก็อยู่ไกลหมู่ คนละเมือง หมู่ <laughs> อยู่กลุ่มโซนเดียวกันเบิด บัดนางว่าอยู่ผู้เดียวทั้งพี้ กะบ่มีหยังหลาย ส่ำนี้แหละพี่น้อง มีแต่เข้ามาทักทายสบายดีและอวยชัยอวยพรนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวคันเว้าไปหลาย เดี๋ยวก็สิมีคำเว้าผิดพลาดออกไปอีก แต่กะอยากขอบคุณ FC ที่สนับสนุนที่ผ่านมาเนาะ และก็อยากขอโทษ เผื่อมีคำเว้าที่บ่ดี หรือว่าตอบโต้ เว้าผิด ตอบโต้ไอ้ FC ที่คอมเมนต์ บางทีเพิ่นอาจสิคอมเมนต์ในมุมมองของเพิ่น แบบคอมเมนต์แบบว่าเชิงแนะนำเนาะ บางทีบัดเฮาอ่าน อ่านเป็นคนละความหมาย บางทีเฮาก็เผลอตอบกลับเพิ่นไปผิดก็มี ก็เหมือนกับเฮาเว้าความหมายหนึ่ง เพิ่นก็ตีความหมายหนึ่งก็มี เพราะว่ามันบ่คือกัน แบบว่าคำเว้าคือกันแต่ความหมายคนละความหมายเนาะ เพราะว่าเฮาก็ลาว หรือว่าลาวกับไทย บางทีเฮาเว้าอาจจะสำหรับเฮาคิดว่าธรรมดา แต่สำหรับเพิ่นอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็มีจั่งซี้นะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังเบิ่งพอลล่าเท่าซุมื้อนี่ล่ะพี่น้องจ้า ก็บ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณนี่แหละ จั่งใดก็ Happy New Year เด้อพี่น้อง ปีใหม่ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อ เอาส่ำนี้แหละ คือมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนี่แหละ จักซุมื้อนี้เว้าบ่ค่อยเก่งเด้ แต่ก่อนนี่เวลาเว้านี่เว้ามีหลักการ คือหยังได้เว้าแบบว่า เป็นถ้อยเป็นความมีหลักการ มีอิหยังมีความหมาย คือนั้นบ่มีประเด็นให้เว้าเนาะ จักสิเว้าหยัง อยู่ผู้เดียว อีกอย่างก็อยู่ผู้เดียว มันแบบว่าบ่ได้มีคนแบบเว้าสลับกันไปสลับกันมาหั้นนะ ก็เลยแบบ เป็นเงียบ แต่คันเว้าหลายๆ ก็ผิดอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 9 โมงเช้า แต่แดด 9 โมง 10 โมง แดดกะมีกะบ่แฮง ถือว่าอากาศโอเค เย็นดีสบายดีพี่น้อง โอเคพี่น้อง สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ้า พอลล่าก็จักสิถ่ายหยังเนาะ อยู่ผู้เดียวเนาะ บ่าวปีศาจเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นนี่ล่ะ ย้ายออกมาก็มาอยู่ผู้เดียวแล้ว จักสิถ่ายหยัง ถ่ายแต่วิวเก่าๆ เดิมๆ ก็ถ่ายย้ำหลายก็ย้าน FC เบื่อ ย้าน FC อิหยัง จั่งใดก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวย การงานเจริญก้าวหน้า ธุรกิจเจริญก้าวหน้า ปีใหม่เจอแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ส่ำนี้แหละ ร่ำรวยพี่น้อง อย่าเว้าหลายก็สะวนไปวนมาแหละ จักมันสิเว้าหยัง คิดบ่ออก คิดบ่ออก จักสิเว้าหยัง คันบ่เขียนสคริปต์มาเว้าก่อนเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีสุขสุขคน ขอบคุณทุกคนเด้อที่ฮักแพงพอลล่ามาตลอดเด้อ สนับสนุนพอลล่ามาตลอดเด้อ สบายดีพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวย บ๊ายบาย Happy New Year 2024